สวัสดีครับทุกทุกท่าน วันนี้มารายงานผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ จากทั้งหมด สามสิบแปด นัด เมื่อคืนวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คู่แรกนะครับ เอเวอร์ตันเปิดบ้าน แพ้ให้กับนิวคาสเซิล ศูนย์สอง คู่ต่อไปพาเลซเปิดบ้านชนะวูฟแฮมป์ตัน หนึ่งศูนย์ และจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเฉือนชนะทีมบ๊วยเชฟยูไนเต็ด หนึ่งประตูต่อศูนย์ รักษาจ่าฝูงไว้อย่างเหนียวแน่น เวสต์บรอมวิชเปิดบ้านเสมอฟูแล่มไปอย่างสุดมัน สองประตูต่อสอง และบิ๊กแมตช์ของค่ำคืนเมื่อคืน อาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับแมนยูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อศูนย์ และคู่สุดท้าย เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านพ่ายให้กับแอสตันวิลล่า ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง คืนวันนี้อีกสี่คู่ที่เหลือ ผลจะเป็นยังไงกันบ้าง อันดับคะแนนจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกหรือไม่ มาคอยติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ